เบื่อการทำนายหน้า TikTok แล้วอยากหารายได้จากการทำ Affiliate อีก แอปน้ำเงินเนี่ยโหลดมาเลย มันทำ Affiliate ได้ด้วย เข้าแอปมาแล้วนะครับ ก็ให้มาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Affiliate อ่านรายละเอียดดูนะครับทำง่ายเหมือนกันเลย แค่เลือกสินค้านะครับ แล้วก็นำลิงก์นั้นเนี่ยไปโปรโมท ช่องค้นหาข้างบนเนี่ยเราก็พิมพ์ชื่อสินค้าไปเลยนะอย่างเช่นผมอยากจะโปรโมทแว่นกันแดดนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปมันก็จะขึ้นมาให้เลือกแบบนี้เลย จากนั้นก็กด Earn ได้เลย ตรงนี้ก็บุคคลทั่วไปกับบุคคลที่เป็น influ นะครับ ค่าคอมมิชชั่นก็จะต่างกัน เพราะฉะนั้นใครมีผู้ติดตามช่องทางออนไลน์ไหนเยอะกว่า สามพัน คนเนี่ยก็เลือกเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ส่วนใครเป็นมือใหม่นะครับก็เลือกอันแรกเลยครับบุคคลทั่วไป จากนั้นเนี่ยเราก็นำรายละเอียดตรงนี้ไปโปรโมทแค่นั้นเองครับ อย่างแรกนะครับก็เป็นรายละเอียดสินค้า อันที่สองก็เป็นรูปภาพที่ทางร้านเขาให้มา สุดท้ายก็เป็นลิงก์นะครับ นำไปแนบกับโพสต์ของเรา ตัวอย่างสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มาที่พี่มาร์กนะครับ แล้วก็พิมพ์แว่นตาแฟชั่นกันแดดไป เข้ามาที่กลุ่มครับ เราก็มาเลือกสักกลุ่มหนึ่งนะครับ อ่ากลุ่มนี้เนี่ยก็ยังมีการเคลื่อนไหว มีการซื้อขายนะครับ จากนั้นเราก็โพสต์ขายเลยเวลาโพสต์โปรโมทเนี่ยก็อย่าสักแต่จะขายนะครับ โพสต์เหมือนมารีวิวให้เพื่อนๆในกลุ่ม เหมือนแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อน ถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาก็จะคลิกผ่านลิงก์เราเพื่อไปสั่งซื้อสินค้านั้นแล้วเราก็จะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ของพี่น้ำเงินเนี่ยจ่ายเงินไวด้วย ถือว่าโอเคเลยครับ ก่อนเนี่ยทำยากมากเลยนะครับ ต้องมีผู้ติดตามเยอะๆ ต้องไปขอรูทลิงก์นี้เนี่ยทำง่ายขึ้นเยอะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะครับ